เด็กใต้สตอถึงอยู่ไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกันรักใครรักจริงไม่คิดลอกฟันถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไรอยากให้เธอมองให้ถึงข้างในว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกันน้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี่รักกันตลอดไปว่าโอว่าโอ
เอ่อคิดว่าคิดว่าวันนี้เป็นยังไงเตรียมพร้อมหรือยัง
เตรียมพร้อมค่ะจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะเอาที่หนึ่งไหมคะพี่ดา
ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งหมดเลยกรรมการไม่มีนี่กรรมการไม่มีช่วยให้ทำไงหนูชอบใช่ไหม
พี่อีกครั้งหนึ่งน้องกุฎดี
ค่ะ
ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ได้แล้ว
หนูถ่ายวิดีโอพี่
ค่ะก็ถ่ายได้ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะสวยนะคะ
สวย
เอ่อเล่นเป็นไงเวลาเล่นเป็นไงบ้างคะดีนะคะท้าทายนะคะถ่ายนะท้าทายนะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะสนาม
สวยมากค่ะ
สวยมากเลยนะคะพี่คิดว่าวันนี้เราจะได้ที่หนึ่งไหมคะ
คิดไว้ว่าให้ได้ที่หนึ่งแต่คง
พี่คิดว่าเอ่อกลุ่มหนึ่งของเรานี่จะได้ที่หนึ่งไหมคะพี่สืบ
เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมาก
ได้ ไม่พี่คิดว่ากลุ่มหนึ่งของเราอะเป็นไงบ้างสนามวันนี้สวยมากเลยเหรอคิดว่าวันนี้เอาที่หนึ่งไหมคะ
น่าจะได้
น่าจะได้บ้าง
ไม่ไม่ไปมันไปไม่ไปตามวัตถุ
เป็นไงจ๊ะ
ค่ะสนามสวยมากค่ะ
น่ะรู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
ก็แต่ตั้งใจอ่ะพยายาม
ตั้งใจนะคิดว่าเอ่อการตีแล้วก็อะไรแบบนี้เอ่อคิดว่าหน่อยค่ะอาจารย์เป็นไงบ้างสนาม
สนามสวย
สวย
บรรยากาศดี
ค่ะเออแล้ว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 รู้สึกว่าอาจารย์รู้สึกว่าสนามนี้มันสามารถท้าทายเราไหมคะแล้วอาจารย์คิดว่าเออเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราได้บ้างคะวันนี้สนาม
ท้าทาย อ่าครับสนามดีมากเลยครับบรรยากาศก็ดีด้วยครับ
สนามดีนะคะ ค่ะค่ะรู้สึกว่าท้าทายไหมคะ
เยี่ยมมากเลย
ยังว่าอะไรรู้สึกว่าสนามมันง่ายไหมคะ
ครับ ก็ไม่ถือว่ายากครับ
ไม่ไม่ถือว่ายากนะคะแต่เราเราสู้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ สู้ได้ครับ
ขอให้ได้ที่หนึ่งนะคะ
ครับครับขอบคุณ
สู้ๆค่ะ อันนี้แชมป์ภูเก็ตแชมป์ภูเก็ตได้อยู่แล้ว <laughs> ถ้าสามารถได้แชมป์ภูเก็ตได้อยู่แล้ว
ราเที่ยวงานชักพระ
มาสัมภาษณ์หน่อยมาสัมภาษณ์หน่อยพี่ เป็นไงบ้างคะสนาม
ค่ะสนามสวยค่ะน่าเล่นค่ะ
น่าเล่นนะคะ
ค่ะ
คิดว่าสนามนี้เอ่อมันมีความท้าทายกับเราไหมคะ
แน่นอนเลยค่ะ
แน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
พี่คิดว่าเอ่อสนามนี้เล่นง่ายไหมคะ
ไม่ง่ายไม่ยากค่ะ
ไม่ง่ายง่ายไม่ยากนะคะ คิดว่าเราสู้ได้ใช่ไหมคะ
สู้ได้พอสู้ได้ค่ะ พอสู้ได้
ค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะนาลีตังหน่อยหัวหน้านาลีตังค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ยง
อาริยาสนามสวยน่าตีมากเลยตอนเช้านี่สดชื่น
เอ่อ
วันนี้น่าจะสดชื่นทั้งวันนะ
เอ่อ เราเช่นทั้งวันนะพี่ยงว่าตั้งแต่พี่ยงซ้อมมารู้สึกว่าเราเรามีความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ว่าเรามีความรู้สึกว่า
จ้า
เออกดดันเราไหมคะ
ไม่กดดันเลย
ไม่กดดันนะสู้ได้นะคะ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวก เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยง ฟังเสียงนี่น้ำชายโคลงเมื่อยามว่าเวมนมองฟังเสียงนกร้องจากคุ้มบายใจ เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวก ยังแพ้เสียงร้องสดใส ได้ฟังทุกวัน นั่งฟังทำพรือให้ได้ จะยืนกลุ่มต่อข้องใครเรียกดังเสียงใหญ่ปลุกใจผมแม่ อยู่กับแฟนถึงรักกันแน่นแค่ไหนถ้าไปแข้งนกวันใด ผมหยุดจะไม่จูบแจ เบรกอารมณ์ไวยอมให้แฟนบนโอดแดดผมยอมไปยืนตากแดดคอยหน้ากอดแกนวันอื่นก็ได้ เสียงนกกรงหัวจุกเงียบเพก จกวิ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 กจกจกวิกกุลีตีแกวก เสียงเด่นของเจ้าเงียบไป ต้องได้ใครชู ไม่รู้ใครต่อเอาไป เสียดายนกกรุงเสียงไทยเพลงดาวเสียงใหญ่สำนวนรีริกดัง อยู่กับแฟนถึงรักกันแน่นแค่ไหนถ้าไปแคว้นนกวันใด ผมหยุดจะไม่จูบแจ เบรกอารมณ์ไวยอมให้แฟนบนอดแอดผมยอมไปยื ตากแดดคอยหน้ากอดแกนมันเอินกระดา เสียงนกกรงหัวจุกเงียบแท้ จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีที่แกวด เสียงเด่นของเจ้าเงียบไป ต้องได้ใครรู้ ไม่รู้ใครโตเอาไป เสียได้นกกรงเสียงไทยที่ยาวเสียงใหญ่สำนวนดีริ